ถ้าเงินเดือนสตาร์ท เจ็ดหมื่นสามพัน สตาร์ทนะ
แล้วถ้าเหยียบคันเร่ง
ถ้าเหยียบคันเร่งก็แสนกว่า อันที่สองก็คือปฏิรูปครู ครูเนี่ยคือหัวใจของการศึกษาที่จะสอนเด็ก เพราะฉะนั้นเราต้องได้คนเก่ง แล้วคนเก่งมาจากไหนอ่ะก็นี่ไงท่านเสน่ห์บอกแพทย์วิศวะคนเหล่านี้ถามว่าทำไมคนเหล่านี้ไม่มาเป็นครู โอ้โหท่านประธาน เงินเดือนผ่อนตู้เย็นยังไม่พอเลย ในอาเซียนเราเนี่ย โอ้ยไม่ใช่เป็นระดับต้นๆนะเป็นระดับต้นๆของโลกเลยคือสิงคโปร์ถามว่าเงินเดือนสิงคโปร์ครูเนี่ยสตาร์ทเท่าไหร่ ท่านประธาน สตาร์ท สองพันเก้าร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทเหรอไม่ใช่ สิงคโปร์ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อย นี่คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เงินเดือนสตาร์ท เจ็ดหมื่นสามพัน เงินเดือน เจ็ดหมื่น เนี่ยอยากไปสอนไหมอยาก นักเรียนขี้เหร่ยังไงก็อยากไปสอน ถ้าเงินเดือนสตาร์ท เจ็ดหมื่นสามพัน สตาร์ทนะ
แล้วถ้าเหยียบคันเร่ง
ถ้าเหยียบคันเร่งก็แสนกว่า ท่านประธานก็พาผมลงครูอยู่เรื่อย ลองดูสิสตาร์ท
เริ่ม
เจ็ดหมื่นสามพัน นะฮะเร่งเครื่องด้วยก็แสนหกเนี่ยอะ
สภาทอล์ค